ฉันบอกให้ฉันบอกให้มันรอต้อนรับอยู่นี่เลย อ๋อกูว่าแล้ว อ่ะบล็อกบล็อกบล็อก body block body block body block service เออ Lucky Guy มันจะถือได้กี่ของกี่อย่างวะ มันจะถือของได้กี่อย่างเอาได้สองอย่างเหรอก็นึกว่าสามอย่างโอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ในเกม Identity V นะครับซึ่งวันนี้เรามาเล่นเป็น Lucky Guy นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็นึกว่ามันถือของได้สามอย่างแต่มันถือได้สองอย่าง นะก็แบบโอ้โหกูใช้พลังดิบจุกเลยนะเนี่ย มันจะรอดหรือเปล่า Oh my god ตัวปั่นโดน อ๋อมันเดินโอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะมันน่าจะเดินมาหาฉันแน่เลย ขอน้ำหอมอ๋อ ขอบคุณมาก เอาไม่เห็นเหรอ โอเคงั้นปั่นต่อ ต้องไปช่วยแล้วมั้งแต่ฉันไม่มีของเลย มันเบิ้ลฉันตายนั่นแหละ อ๋อมันเห็น มันเบิ้ลฉันตายครับ เฮ้ย โอ้เห็นฉันมันเห็นฉันมันเห็นฉันโอ้ my god โอ้ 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 my god เอ้าไม่ตามเหรอ แต่พี่ขึ้นไปพี่ก็ โอ้ตายเหมือนเดิม ฉันบอกให้ฉันบอกให้มันรอต้อนรับอยู่นี่เลย อ้อกูว่าแล้ว อ้อไม่โดน จิก บึ้มโอเค ไว้รอดฉันรอดฉันรอดหากล่องแป๊บ มันไม่เห็นออร่ากล่องเหรอก็เห็นอยู่นะ หรือว่าใครค้นไปหมดแล้ว ตอนนี้เราเจอเป็นไอ้แจ็คกับตัวอะไรไปอีกตัวหนึ่ง ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่านักโทษ กูรอดเฉยเอาไม่รอดขอบคุณค่ะ ขออนุญาตปั่นไฟต่อ เขากำลังเดินมาหาฉัน โอ้เรื่องจริง เอ๊ะ อ๋อ มันตีไม่นี้โอ้ my god เฮ้ยยังไม่เจ็บ ได้ไง เมื่อกี้ได้ไง ถ้าฉันออกได้แต่ว่ามันผิดปกติมากเลยนะเล่นเจเดอร์ยังออกไม่ได้เลยโอ้ my god โอ้ อย่า อย่า อย่าอย่าหนูไม่มีของอย่ามาหาของกับหนู โอ้โอ้หมาโอ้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 ย โอ้ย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  วางตา เชียละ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  ฉันรอดฉันยังรอดฉันยังรอด โอ้โอ้ โอ้ ไม่ทันครับ วนรอบเนี้ยไม่น่ารอด ใช่ไหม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  โดนตีก่อนหนึ่งทีขอล้มไม้ก่อนละกันอย่าบิง โอ้หมา อ๋อ skill มันเหนื่อยจังวะรู้สึกมันเหนื่อยๆอ่ะ อ๋อบักแจ็ค อ๋อนี่ใครเนี่ยอ๋อนั่น โอ้ย โอ้ย อ๋อจะตามใครพี่เลือก ไม่ตามก็ได้ กูฉี่ก็ได้ถ้าตามฉันก็
สวัสดีค่ะ
อ๋อมันคุยโทรศัพท์อยู่ เฮ้ยจุกจนไม่ลืมหูลืมตาแล้วฉันเนี่ยเพื่อนสู่ขีดไป2คนขอซื้อของก่อนแล้วกันเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะกูจุกกันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอมาได้ซื้อเป็น ยูโฟเรียกับนาฬิกาพกละเฮ้ยเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วล่ะดิ ใช่ไหม เครื่องนี้ปั่นยังไม่ปั่นเหลืออีก1เครื่องโอ้ my god เนี่ยเครื่องนี้ใกล้เสร็จละ99แล้วค่ะ99แล้ว ล้มได้เลย โอ้ย ตัวหนึ่งก็เป็นพายน้ำครับ99แล้ว99แล้วลุกสิพี่ลุกค่ะ บึม กูโดนเพื่อนด่าไปนี่ไม่น่าโดนหรอก ฉันกำลังเปิดประตูเอาคนสวนล้ม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเปิดช้าจังวะ มันเปิดช้าจังวะมันติดอะไรอ่ะ ก็ติดแค่ 9% ไม่ใช่เหรอทำช้าจัง ตอนนี้เพื่อนน่าจะสู่ขีดประมาณ3คนนะ โปรด ประตูใหญ่เปิดแล้ว please มาทางนี้ อ๋อสวัสดีค่ะเขาขานเรียกพอดีเลย โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยพายน้ำสวัสดีค่ะ อุ้ยใช้ได้โอ้ยโอ้ย <laughs> ตามเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะเขิน ไม่ค่อนข้างเลยกูเขินมากเลย ออกไม่โอ สวัสดีค่ะ ยอมแล้วว่าหนูอะ โอ้ยกูเกลียดตัวนี้อยู่ อ่ะ หนูจะปรับตัวนะคะตอนนี้หนูจะไม่เล่นทั้งครอบครัวทั้งหมาของฉัน ทั้งจานข้าวนะคะฉันโดนไล่โยบอด ฉันโดนดึงแน่เลยเอาตีกับดัก บึ้ม แปะ โอ้ my god มันแค้นกูแล้วเอาฉันได้ยับยูโฟเรีย กับดักหายแล้วโอเค โอ้หมา ฉันไม่มี skill ฉันลืมอ๋อมันวาง trap เออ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 ฉันข้ามอย่าเดินโอ้ย เอาให้เขาตาม อย่า อย่า อย่าทั้งครอบครัวมันเห็นมัน เอาไปไหนอ่ะ อุ้ยขอบคุณมากค่ะเอาโดน ถ้าพูดถึงตามเมื่อกี้ก็พอได้คอนเทนต์อยู่ ได้จุกอยู่นะ แต่ฉันสงสัยมากเลยฉัน เล่นชาย ฮะ ฉันเล่นเก่งกว่าชีลีดเดอร์อีกนะเนี่ย ขอค้น กล่องหมด map หน่อยฉันไม่ได้ปั่นไฟนะฉันหาแต่เปิดกล่อง ขอน้ำหอมค่ะ แต่ว่าของมันแบบได้แบบยังไงอะได้จำนวนเยอะขึ้นนะ แบบขอได้เยอะขึ้น โอ้ได้นาฬิกาดีอยู่ดีอยู่อันนี้ดีอยู่ มีแถบอยู่ตรงนี้ปะ ฉันต้องไปเหยียบปะ อ๋อขออนุญาต มันฉันลืมว่ามันอันนั้นได้ มันแก้ได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบ เดี๋ยวมาหากูนะกูแค่เหยียบเล่นเฉยๆโอเค นักโทษไม่มีใครไปช่วยหรอ เราน่าจะช่วยทันอยู่ เร็ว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 เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วช่วยช่วยค่ะนั่นแหละค่ะ พี่เขาจะขีดแล้วโอ้เอาช่วยได้เหรออ่ะบล็อกบล็อกบล็อก body block body block body block service โอเค เอาได้โล ขอโทษค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว เครื่องปั่นไฟหนูก็ไม่เห็น ไหนวะอ๋อนี่ ไกลๆไม่เห็นเฉยเฮ้ย สุนัขมากสุนัขมาก หยิบไม้แล้ว ฉันต้องการที่จะฉีก โอ้โหโอ้โหมันรู้ มันรู้มันรู้มันรู้ บึ้มเอาไป วงน้ำยังไม่อันนี้เนาะ สะกดจิตแม่งสะกดจิตแม่งหนีค่ะ สะกดอีกจิตอีกทีปะบึ้มเข้าไปบายบาย ฉันเล่นไม่เป็นเหรอฉันเอา โอ้ยหนีจากตัวหนึ่งมาเจอตัวหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะมันไล่คนนั้นอ๋อ ฉันจะหาปั่นไฟดีกว่า ฉันไม่ได้ปั่นไฟย้อนเรื่องนี้แหละ บึ้มเข้าไป ชายผู้มีโชคล้มพอดีโอ้โห อย่าบอกว่าอยู่ตรงนี้ แล้วใจดีเหมือนกันนะพี่ อ๋อ ฉันเก่ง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 ฉัน อ๋อเขาไม่สนใจเรา โอ้ยชายผู้มีโชคก็ล้ม เอาไงดีพี่ อ๋อมันเฝ้า ไม่เอาหนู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 ไม่เอาโอ้ยเมื่อกี้เสี้ยววินะเนี่ย โอเค สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือซื้อของ น้ำหอมไม่ใช่เอาน้ำหอมนั่นแหละน้ำหอมหมดแล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้นก็ได้เวลา ปืนยิงพลุหวัดดีค่ะ support service มาแล้วค่ะ โอ้หลุมก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า หวัดดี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 เอาเขามีแฉลงครับแสดงว่าคนนั้นใช่ปะ จริงด้วยครับคนนั้น อ่ะช่วยไป งัดเร็วงัดเร็วงัดเร็วอ๋อไม่ ก็ ใครมา อะไรอ่ะ โอ้ อย่าน้ำหอมฉันหมดละตายละ ฉันต้องไปช่วยชีลิเดอร์ ต้องขอซื้อของสักอย่างก่อนเฮ้ย เฮ้ยหมา โอ้ยตาย เอาไงดี ฉันโดนเล่นละไม่มีน้ำหอม โดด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 บึ้มเข้าไปเฮ้อ เอาประตู ทำไม หายไปต่อหน้าต่อตา อย่าทำฉันอย่าทำฉันกูติดอะไรเนี่ยอย่าบิง แล้วมันวนน้ำ มาช่วยฉันหน่อยสิฉันพยายามวิ่งไปอยู่แต่มันไม่ทันจริงๆนะเชียร์ลีดเดอร์ฉันขอโทษด้วยนี่อะไรเนี่ย บึ้มเข้าไป ฉันไปช่วยเชียร์ลีดเดอร์แต่ฉันอันนั้นอะ มันไม่ทันจริงๆเชียร์ลีดเดอร์ฉันขอโทษฉันลืมไปนี่หลุมก็มีให้ออกอยู่เออเชียร์ลีดเดอร์ขิดสู้ขิดขอโทษ ขอโทษมากๆค่ะแล้วกูก็จะขีดเป็นเอ้ากูเหลือคนสุดท้ายเลย ว้าว เกมมันเริ่มจะสนุกขึ้นแล้วนะคะ มันไล่กูคนเดียวเนี่ย อ้อหมา หมามาก วิ่งค่ะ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  คนประมาณ 7-8 คน 7 คน 6 คนกำลังลุ้นอยู่ว่ากูจะออกหลุมได้หรือเปล่า ซึ่งก็น่าจะไม่ได้เพราะอีกตัวหนึ่งแม่งก็น่าจะเฝ้า โอ้โหลุมประชาทัน ให้กูตายเถอะ บึ้มเข้าไป เอากูเอา เอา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  อุ้ยใช้ได้อุ้ยโอ้ย วิ่งลุม เราจะลองใจเขาดูว่าเขาจะมาช่วยเราไหม รีบไปซะไม่มีใครอยู่สแตนบายรอที่นี่เลย แม่งตีซ้ำกูอีก
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 